พวกเราหาเช้ากินค่ำพึ่งใครไม่ได้เลยครับและที่สำคัญธุรกิจแบบนี้เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วเข้ามาถึงก็เน่าและก็เหม็นไปทั้งประเทศทำไมจึงเน่า เหตุผลสองกรณีครับกรณีที่หนึ่งทุกวงการมีดีมีเสียตำรวจดีมีตำรวจชั่วมีครูดีมีครูเลวมีเช่นเดียวกันครับธุรกิจแบบนี้ประเภทต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านเปิดบริษัทปั่นเงินแชร์ลูกโซ่มันนี่เกมกระตุ้นต่อความโลภแมงเม่าก็บินเข้ากองไฟ กระตุ้นต่อความโลภครับแมงเม่าบินเข้ากองไฟพี่มาลงทุนนะพี่ไม่ต้องแนะนำสมาชิกพี่ไม่ต้องขายของพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่จะได้ผลตอบแทนอย่างนั้นอย่างนี้บางบริษัทก็ซื้อขายกันเป็นเหรียญอยู่ในเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ทีวีลงข่าวอยู่ วันก่อนมีพี่คนหนึ่งมาคุยกับผมอาจารย์พี่หลวงชวนไปลงทุนบริษัทนั้นสามแสนตอนนี้ปิดเว็บปิดบริษัทนี้ไปแล้วโถมครับพี่สมน้ำหน้าที่จริงที่น่าจะเจ๊งหมดเนื้อหมดตัวมากกว่านั้นผมขอบคุณธรรมชาติครับผมอยากให้บริษัทที่ต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านเปิดเยอะๆเพราะอะไรครับ เพราะธรรมชาติขอสร้างสองอย่างคู่กันเสมอเมื่อคู่สว่างคู่หญิงคู่ผู้ผู้ชายเขาจะสร้างคนโง่ให้คู่กับคนโกงผมอยากแค่จะให้บริษัทที่ต้มตุ๋นหลอกลวงชาวบ้านแชร์ลูกโซ่เปิดเยอะๆเพราะอะไรครับเพราะคนโง่จะได้สูญพันธุ์ไปทันทีนะครับ ปัจจุบันนี้แถวราชดาลาดพร้าวจะเปิดกันอยู่เทียบทำความเสื่อมเสียกับธุรกิจดีๆเยอะมาก ยี่สิบเก้า สิงหาคมปีสี่ห้ากฎหมายขายตรงบังคับใช้ใครจะเปิดธุรกิจแบบนี้ครับต้องจดทะเบียนผ่านหน่วยงานของรัฐณเวลานี้ที่จดผ่านสคบแล้วมีทั้งหมดห้าร้อยกว่าบริษัทครับ ในรอบปีที่ผ่านมา มีบริษัทยื่นขอจดทะเบียนกับสคบประมาณเกือบพันบริษัทเชื่อไหมครับอนุมัติแค่สองบริษัท หนึ่งในนั้นคือบริษัทของเรา ผมยื่นเอกสารสองร้อยกว่าหน้า ไปให้รายละเอียดสคบใช้เวลาแปดเดือนเศษ ให้รายละเอียดสคบ สคบก็อนุมัติบริษัทเราเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาครับไปดูได้ในเว็บไซต์สคบ หลายบริษัทก็เป็นบริษัทที่ดีผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับ หลายบริษัทเป็นบริษัทที่ดีบริษัทมั่นคงสินค้าหลากหลายคุณภาพดีเยี่ยมแต่เมื่อเอ่ยถึงบริษัทแบบนี้ทำไมพวกเราจึงเบื่อ ในรอบสามสิบปี ยังไม่มีบริษัทไหนบอกเราในข้อมูลที่ถูกต้องแม้แต่บริษัทเดียวผมกล้าการันตี ว่าอันไหนคือธุรกิจขายปลีก อันไหนคือธุรกิจขายตรงอันไหนคือธุรกิจเครือข่ายอันไหนคือธุรกิจอีคอมเมิร์ซต่างกันโดยสิ้นเชิงวันนี้บริษัทที่เริ่มต้นทุนหลอกลวงชาวบ้านมาโกหกสมาชิกว่าเป็นอีคอมเมิร์ซอีกแล้ว ถ้าพวกเราไปโดนใครชวนว่าเป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซเอามาคุยกับผมหน่อย การสมัครในสมาชิกในเว็บไซต์ไม่ใช่อีคอมเมิร์ซครับ แล้วชี้หน้าได้เลยประเภทนั้นเกือบโกงกันทั้งสิ้นครับ เพราะวันนี้เราเป็นมากมีข้าวกองไฟครับ ธุรกิจขายปลีกคืออะไร แม่ค้าในตลาดสดรู้จักไหมครับ ซื้อผักผลไม้กิโลละยี่สิบขายออกที่ห้าได้กำไรผักผลไม้น้ำเจ๊งขาดทุนแม่ค้าขายเสื้อผ้าซื้อมาตัวสามเก้าขายออกห้าเก้าได้กำไรอยู่ไม่มีรายได้นี่คือขายปลีกพวกเราทุกคนรู้จักแต่ที่พวกเราเบื่อสุดๆคือขายตรง ไม่ต้องบอกบริษัทไหน บริษัทหนึ่งเปิดขึ้นมาครับบริษัทมั่นคงสินค้าหลากหลายคุณภาพดีเยี่ยมยอมรับครับแล้วก็มีญาติพี่น้องเพื่อนเรานายคนนี้ครับก็ไปสมัครกับสมาชิกบริษัทนั้น แล้วคนคนนี้ก็โทรมาหาเราพี่หนึ่งทุ่มอยู่บ้านไหมเดี๋ยวหนึ่งทุ่มผมไปพบไปหานะวันนี้พี่ไม่ไปไหนผมมีอะไรดีๆไปฝากหนึ่งทุ่มพบกันนะพี่ว่าแล้วหนึ่งทุ่มก็ขับรถมาจอดหน้าบ้านเรามาถึงก็นั่งคุยในห้องรับแขกคุยเรื่องเก่าเล่าความหลังสารทุกข์สุขดิบพี่ลูกคนโตเรียนจบชั้นไหนลูกคนเล็กเรียนอยู่อนุบาลไหนโครงการนี้กลับได้ทุกอย่างสัญญาณมาใครดูแลอยู่คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเริ่มเรื่องแล้วครับลองดูมาที่ผมพูดไหมกลับไปที่รถหิ้วของมาเต็มตะกร้าแล้วครับมาถึงก็เริ่ม เริ่มเชียร์สาธยายกับคุณสินค้าเราฟังแล้วนี่สินค้าตัวนี้มีผลทางวิจัยระดับโลกนะมันเป็นนวัตกรรมใหม่นะมันมีสารอาหาร A B C D ถึงใช่เชื่อไหมครับบางบริษัทอาหารเสริมเชียร์คนตายกินแล้วฟื้นเองหายมะเร็งหายความดันหายเบาหวานหาย แล้วมันรู้ไปหมดโอ้โห คนที่มาเชียร์เรามาเล่าให้เราฟังเชื่อไหมไม่ได้จบหมอแม้แต่นิดเดียวแต่เหลือเชื่อครับร่างกายคนเราตั้งแต่หัวจนเท้าเส้นเลือดกี่คนกี่หลอดตับไตหัวใจม้ามปอดอาหารหน้าหมูวิตามินโปรตีนเอนไซม์เกลือแร่โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้อย่างไรมันรู้หมดสี่ทุ่มยังไม่ยอมกลับเลยยัดเยียดเราซื้ออยู่นะหน้าที่หน้าที่สมัครสมาชิกพี่จะได้ทำนั้นเท่านี้ บางก็ตัดตะบูผมก็ฟอกยาสีฟันเอาแก้วมาไปตรงแล้วตรงอีกสาธิตแล้วสาธิตอีกทีเจอก็ทีเจออีกสี่ทุ่มยังไม่ยอมกลับเลยหน้าที่หน้าที่สมัครสมาชิกพี่จะได้เท่านั้นเท่านี้มันไม่รู้หรอกว่าตังค์ในกระเป๋าเรามีเท่าไหร่ แต่พวกเรารับจำนำตอนที่ลูกเปิดเทอมยังไม่ได้ส่งดอกเลยไอ้เจ้านี่ก็มาทวงอยู่ที่หน้าบ้านพี่ยืมไปสามเดือนแล้วนะลูกไปโรงเรียนช่วงนี้อุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าลูกยังไม่พร้อมเลยไฟก็ไม่ได้จ่ายมาสองเดือนอีกสามวันนี้จ่ายโดนหลักแน่ไอ้หมอนี่สี่ทุ่มยังไม่ยอมกลับเลยยัดเยียดอยู่หน้าที่หน้าที่สมัครสมาชิกพี่จะได้เท่านั้นตอนนี้อยากจะฉี่ให้กับเป็นอยากให้ทั้งโรงมันจะขายอะไรของมันนะ จริงไม่จริง เราก็สมัครด้วยความรำคาญให้น้องไปคนพ้นทันทีพอหลังรถคันนี้มาจอดหน้าบ้านจำทะเบียนรถได้แล้วไม่ใช่เงินฉันขายลูกบอกพ่อไม่อยู่ยังจำเลยขายอีกมา ที่ว่าแต่แล้วสอนให้คนเป็นแม่ค้าทั้งสิ้น ทุกวันนะพวกเรามานั่งข้างล่างผมได้ยินพอหย่อนต้นแม่ที่นี่เขาขายอะไรกันเริ่มต้นจะเป็นแม่ค้ากันอีกแล้ว แปลกไหมครับผมอยู่ที่เดิม เป็นสมาชิกบริษัทเก่า บริษัทนั้นมีเครื่องสำอางล้วนๆเก้าชิ้น ผมมีรายได้เดือนเจ็ดแสนสี่ดูหน้าผมไปขายเครื่องสำอางที่ว่าแมววิ่งหนี และผมยังไม่เคยเอาเครื่องสำอางไปขายใครแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะผมไม่ได้ทำขายปลีกหรือขายตรงแต่ผมทำเครือข่ายเครือข่ายคืออะไรดีบอกอภรรยาผมยังรับราชการสอนนักเรียนอยู่สมุทรปราการถามกันหน่อย คิดว่าภรรยาผมตื่น เช้ายันนอนใช้อะไรล้างหน้าระหว่างที่ต้องแตกกับโฟม และผมคอเป็นประการครับผู้หญิงทุกคนไม่จนเกินไปใช้เครื่องสำอางทั้งสิ้น แล้วซื้อที่ไหน ซื้อตามที่เขาจ้างนางแบบมาโฆษณาในทีวีเคยเห็นไหมสิบสี่วันขาวสิบสี่วันสวยสิบสี่วันใสสิบสี่วันเซ็กมาประดับตีจ้าก็มาสิบสี่วันตีจ้าก็เดินก็ก็ก็หายไปยอมรับคุณภาพดียี่ห้อดังทุกครั้งที่ซื้อใช้ดีใช้ต่อใช้ไม่ดีเปลี่ยนยี่ห้อใช่ไหมทุกครั้งที่ซื้อก็จ่ายตังค์เขาไหม แสดงว่ายิ่งซื้อยิ่งจนใช่ไหมล่ะเอ้าแล้วผมทำอะไรผมสมัครสมาชิกบริษัทนั้นมีเครื่องสำอาง ผมก็ซื้อเครื่องสำอางยี่ห้อนั้นภรรยาผมใช้ ใช้ดีไหมใช้ไม่ดีเลิกโยนทิ้งใช้ดีบอกต่อนะครับเดือนเจ็ดแสนแต่ถ้าผมเป็นแม่ค้าขายเครื่องสำอางคำถามแรกผมเจ็บปวดแน่อาจารย์ขออาจารย์สาวก่อนเลยแล้วก็มาขายเงิน นี่ไม่จริงและจะมีข้อสงสัยคำถามกับผมอีกเพียบ การรู้ในโรงงานผลิตมีมาตรฐาน จี เอ็ม พี หรือเปล่าผ่านไอ เอส โอหรือเปล่าสารอาหารที่มันมีอยู่ในนี้มันมีกี่ชนิดมีหัวน้ำหอมมีสารเคมีเจือปนไหมถ้าใช้แล้วแพ้จะยินดีและประกันความพอใจยินดีคืนเงินหรือเปล่าขอทดลองใช้ดูสักสามวันเจ็ดวันถ้าใช้ดีแล้วหนูจะซื้อรู้สึกราคามันค่อนข้างแพงไปได้ที่แล้วถามแล้วเนี่ยมันสงสัยกันทีไปซื้อตามห้างตามบูธไม่ถามสักแนว เมื่อก่อนอายุยี่สิบสองเศษ เป็นผู้ชายดูหน้าตาแล้วหมอนี่ไม่มีทางเลยก็หลอกน้องๆก็ไม่อยู่ก็เลยมาคุยกับผมพอมาถึงคำถามแรกถามผมอาจารย์โรงงานผลิตกาแฟของอาจารย์อยู่ที่ไหนก็บอกไปไกลๆเลยที่ไปซื้อเซเว่นไม่เคยถามผมทำโรงงานกาแฟอยู่ที่ไหน มาที่นี่มันสงสัยจัง ผมทำงานกับคนมีความคิดครับ ไม่มีความคิดผมไล่กลับเท่านั้นเรื่องของเขาเมื่อก่อนมานั่งคุยอยู่ข้างล่างนะครับโต๊ะตัวกลางน้องๆก็สี่ห้าคนก็ไปคุยเห็นมันมีคำถามเยอะมากก็เลยให้ผมไปคุยหน่อย ไปถึงผมก็ต้องตอบคำถามช้านะครับมีอยู่คำถามหนึ่งผมไล่กลับเลย ถามผมบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไหมผมก็เลยถามว่าคุณมีสมองไหม บริษัทเปิดที่โล่งแจ้งแบบนี้สมาชิกแน่นเยียดขึ้นป้ายแบบนี้ผิดกฎหมายมันจะเปิดอยู่ได้ไหมล่ะผมไล่กลับเลยครับผมขี้เกียจไปสนใจกับคำถามที่ไม่มีประโยชน์ หลายคนมาถามผมอีกบริษัทอาจารย์มั่นคงไหมบริษัทที่หนูทำอยู่มั่นคงหนูทำอยู่กี่ปีห้าปีหนูยังเป็นหนี้ลูกยังกินเกลืออย่างมั่นคงมีประโยชน์ไหมล่ะ ผมคุยเรื่องจริงนะ ทีนี้คำว่าเครือข่ายดีบอกต่อ วันก่อนมาเถียงผมครับ ไม่ขายของแล้วจะได้เปอร์เซ็นต์จากไหน ผมบอกอ่านหนังสือมั่งนะจะเอาภาคภาษาอะไรเดี๋ยวผมจะเอามาให้ นี่ไงครับ ในชีวิตนี้เราเคยจะเจออะไรดีๆแล้วเรามาบอกต่อเล่าต่อเพื่อนบ้างไหมผมยกตัวอย่างนะครับเราไปดูหนังสักเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสุดยอดยิ่งใหญ่มาก กลับมาถึงที่บ้านคิดว่าพอจะบอกเพื่อนได้ไหมนี่เคยไปดูนะพี่เพิ่งไปดูมาเมื่อวานสุดยอดคิดว่าพอจะบอกได้ไหมครับ ข้าพเจ้าไม่บอกมันเป็นความลับทางราชการไม่บอกไปเด็ดขาด บอกไหมครับ ดีบอกต่อเราทำงานอยู่ที่สำนักงานออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งสมมติวันหนึ่งร้านส้มตำปูปลาร้ามาเปิดใหม่ชื่อร้านพี่แดง แล้วเราก็แวะไปกิน พอเราไปนั่งกินบรรยากาศน่านั่งรสชาติถูกปากถูกคอแถมสะอาดสะอ้านราคาก็ถูกเราประทับใจมากกลับมาถึงที่บ้านที่ทำงานคิดว่าเราน่าจะเชียร์เพื่อนชวนเพื่อนไปกินสักคนไหมนี่หนึ่งเธอไปกินนะที่ร้านพี่แดงที่เพิ่งไปกินมาเมื่อวานสุดยอดอร่อยมากคิดว่าเราจะบอกเพื่อนได้ไหม ถ้าพระเจ้าไม่บอกเก็บไปกินคนเดียวไม่เลือกเฟื้อไม่แบ่งปันใครเด็ดขาดอร่อยคนเดียวเนาะ บอกไหมครับแสดงว่าดีบอกต่อได้ยังครับ เมื่อเราบอกต่อนายหนึ่งไปกินนายหนึ่งกินฟรีหรือจ่ายตังค์ เมื่อนายหนึ่งจ่ายตังค์สินค้าออกจากพี่แดง นายหนึ่ง จ่ายตังค์ ในภาษาธุรกิจครับ การแลกเปลี่ยนการซื้อการขายเกิดขึ้นแล้วครับ และในฐานะที่เราเป็นฝ่ายการตลาด ฝ่ายการตลาดก็คือประชาสัมพันธ์กองเชียร์ขี้โม้เนี่ยครับ เราได้ทำตลาดด้วยการเชียร์นายหนึ่งไปกินหนึ่งจานพี่แดงก็คิดค่าการตลาดให้เราสมมติหนึ่งบาทค่าการตลาดคืออะไร เปรียบเทียบครับ ฝ่ายขายของโครงการหมู่บ้าน เขาก็มาเชียร์เรา ว่าโครงการนี้สา